ถ้ามีอะไรดึกๆ หรือว่าเห็นช้างหรืออะไรเรียกเจ้าที่ได้นะครับถึงเจ้าที่นอนก็เรียกได้ครับ
โอเค
ตอนนี้กำลังออกที่ผมเดินไปได้มายังอยู่ข้างหลัง
แต่เขาจะไม่มาทางนี้ใช่ไหมคะ
คือการจะ ก็อาจไม่แน่ครับ
เขาจะไม่ เอ้า
แต่อยู่ใกล้ๆเจ้าที่ดี
ทริปนี้เหมาลานกลางเต็นท์แถมตอนนอนยังห้อมล้อมไปด้วยช้างป่า คิดซะว่าเหมือนนอนท่ามกลางกวางที่เขาใหญ่ ทริปตามล่าหาตราประทับและลายเซ็นของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เราลุยไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรีกันดีกว่า และเราก็ต้องเดินทางไปอีกประมาณ 250 กิโลเมตรเลย
ผม <laughs>
มันจะงอยแมลงสาบ ดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลง
ก็ดีกว่าเมื่อกี้
เดินทางมาได้สักพักหนึ่งก็ต้องแวะกินข้าวกัน เพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกหิวมากๆ
ขอยอดตาแป๊บ ตามันแห้ง
<laughs> รอเถอะ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ
กินอิ่มแล้วก็ลุยกันต่อเลยเพราะระยะทางเหลืออีกเป็น100 กิโล
สองทุ่ม 58 อีก 30 กิโลถึงอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
20:58 อีก 30 กิโลถึงอุทยานแห่งชาติ สองทุ่ม58
อีก 30 กิโลถึงอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เย้ มากางเต็นท์ครับ
ครับ มากางเต็นท์ โอ้ ไป มาสมืดเลยครับเนี่ย <laughs> โทรจองไว้อะไรยังครับ
โทรมาถามแต่ไม่ได้จองไว้ค่ะ
อ๋อโทรมาถามไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เอาเนี่ยไปนี่500 เมตรครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ
ขอบคุณนะคะ
ในที่สุด
พอมาถึงก็เจอพี่เจ้าหน้าที่ พี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้กางเต็นท์บริเวณที่มีไฟ และอยู่ใกล้ๆกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าตอนนี้ช้างป่ากำลังออกหากิน และถ้ามีอะไรเนี่ยพี่เขาบอกว่าเรียกได้ตลอดเวลา หรือว่าถ้าเจอช้างมาแถวนี้ต้องทำยังไง พี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำมานะฮะ
เอาละ แล้วเมื่อกี้โชคดีแค่ไหนที่ขึ้นมาไม่เจอเพราะว่ามันออกหลัง6 โมง เสียวหลังแวบๆอยู่
เรียบร้อยครับ ช้างเพิ่งเดินมาถึงเนาะ
ที่เจ้าหน้าที่เพิ่งไปไล่มา
และจะช้าอยู่ใหญ่ปะเราไปกางเต็นท์กันดีกว่า และคืนนี้ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่อยู่ตลอดทั้งคืนนะฮะทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นมามาก ตอนเดินไปอาบน้ำก็เห็นพี่เจ้าหน้าที่ส่องดูอยู่นะฮะ และก็เหมือนจะมีเสียงสัญญาณเตือนเวลาช้างเดินเข้ามาใกล้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เพราะตอนกลางคืนจะได้ยินเป็นระยะระยะ และค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไร เพราะพี่เจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตลอด
เมื่อกี้เข้าไปอึมานะครับ น้ำแบบ ไหลเบาๆตอนแรกก็ มันก็ไหลแรงอยู่พอ เสร็จปุ๊บโอ้โหจะล้างเท่านั้นแหละ <laughs> รู้เรื่องเลย
พอเก็บของเสร็จแล้วก็ไปปั๊มตาประทับแล้วก็เซ็นลายเซ็น แต่ว่าเราก็ได้แค่ลายเซ็นกระทิงนะครับ เพราะพี่คนที่เซ็นลายเซ็นช้างไม่อยู่ และรอบนี้เราก็ไม่ได้ไปส่องสัตว์เพราะว่าเปิดให้บริการตอนบ่าย2และต้องใช้เวลาชมถึง 2 ชั่วโมงทำให้ค่อนข้างเย็นเกินไป ไว้รอบหน้าจะมาเซ็นลายเซ็นช้างแล้วก็ค่อยส่องสัตว์กันนะครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปกับป้ายไปก่อน
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเย้
เย้